มาเลยครับ ผู้นำ overall สิบ เค ครับ มา ลากเข้าเส้นครับ
ลากเข้าหน่อยลากเข้าหน่อย
มามามา
ไม่ไหวแล้วดิ เดี๋ยวยังไม่ได้แล้วพี่รถเกียร์แล้ว
มาเลย มาเลย overall สิบ เค ครับ
มินิมาราธอนคนแรกนะครับมินิมาราธอนคนแรกเข้าเป็นเลนซ้ายมือนะครับเข้าเป็นเลนซ้ายมือ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักวิ่งคนแรกของเราด้วยนะครับ
ขอป่วยนี่มาตั้งไว้ในวัน
ทำเวลาไป สามสิบแปด นาที
สุดยอดมากเลยนะครับ fun run เข้าสีเขียวนะครับ fun run เข้าสีเขียว